คำว่ารักที่เคยมองว่าแสนงดงามกลับต้องกลายเป็นความเจ็บช้ำด้วยน้ำ
คู่ไลโบเบลสเปรย์ by โดนัทนวัตกรรมใหม่เนื้อโฟมแตกตัวซึมซาบล้ำลึกกระชับสัดส่วนโทร 1577
แล้วนิสาถามคุณบ้างได้ไหมคะว่า คุณขอเรื่องอะไร
ผมเหรอครับ ผมก็ขอให้ผมได้สมหวัง กับสิ่งที่ผมเฝ้ารอมานาน ทั้งชีวิตครับ และผมก็ขอให้ สิ่งที่อยู่ตรงหน้าของผม เป็นจริงตามที่ผมหวังครับ
แหม กว้างจังเลยนะคะ นิสาสักอยากรู้แล้วสิคะว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าของคุณคืออะไร
ถ้าผมบอกหมด แล้วมันจะเรียกว่าคำอธิษฐานได้ไงล่ะครับ
아주머니, 괜찮아요?
약 좀
뭐예요?
약 좀 주세요. 약 좀.
약이요. 심장병이요?
심장병. 맞아. 심장이 안 좋아. 아, 고마워요. 아, 거의 안 추워요.
คุณป้าพูดภาษาไทยได้ด้วยเหรอคะ
น้องพูดภาษาไทยได้ น้องเป็นคนไทยเหรอฮะ
ค่ะ ดีขึ้นแล้วนะคะ
ขอบคุณ ขอบคุณจ้า
มาค่ะ ทำไมคุณป้าถึงพูดภาษาไทยได้ด้วยล่ะคะ
อ๋อ สามีฉันเป็นคนไทยจ้า
อีกข้างค่ะ เดี๋ยวหนูนวดให้ค่ะ
อืม อืม ขอบคุณนะ อ๋อ
ค่ะ แค่นี้นะคะ
ใช่ น้องเราจะได้เจอกันอีกนะ
ค่ะ
รักษาตัวดีๆนะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณนิสาครับ
ค่ะ
ใครเหรอครับ
ไม่มีอะไรละค่ะ ว่าแต่ คุณหายไปไหนมาตั้งนานสองนาน
ก็ ผมก็ไปขอพรทุกโบสถ์เลยครับ ผมขอพรให้ สิ่งที่อยู่ตรงหน้าของผม ขอให้เป็นจริงอะครับ ผมว่าเราไปกันดีกว่านะ อากาศก็หนาวแล้วด้วย
ค่ะ
ไปกันดีกว่า
ไปค่ะ ใช่ค่ะ
กลับมาจนได้นะ ฉันคิดว่าแกจะไม่กลับมาแล้วซะอีก
ทำไมต้องคิดอะไรแย่ๆแบบนั้นล่ะคะคุณแม่
คนที่คิดแย่เนี่ยคือแก ไม่ใช่ฉัน มีอย่างที่ไหนไปค้างอ้างแรมกับมัน2 ต่อ 2ใครเขารู้เขาเห็นเข้าน่ะเป็นเรื่องแน่
นี่คุณ ลูกไปทำงานนะ ใครๆก็รู้ว่าสองคนนั้นไปทำงาน
ใครก็รู้ ใครกันคะที่รู้นอกจากเรากันเอง คนอื่นเขารู้ด้วยจากเรากันซะที่ไหน
คุณแม่กลัวอะไรคะ
ยังจะมาถาม ฉันก็กลัวแกทำฉันขายหน้านะสิ แกน่ะมันซัมวันนะไม่ใช่โนบอดี้ จะทำอะไรก็ต้องระวังตัว
แต่วิวก็ไม่ได้ทำอะไรนี่คะ นอกจากไปคุยงานให้คุณพ่อ เรียบร้อยแล้วนะคะคุณพ่อ คุณลุงมนัสตอบตกลงร่วมทุนกับเราเปิดอู่ที่เมืองไทยค่ะ
ทำดีมากลูก เดี๋ยวที่เหลือพ่อคุยต่อเอง
ค่ะ
ก็ยังไปไหนไม่ได้
เจออะไรกันนักกันหนาคะคุณแม่
ก็ถ้าผู้ชายคนนั้นไม่ใช่มัน ฉันก็คงไม่ต้องมีปัญหา
แล้วเขาไม่ดีตรงไหนคะ
ก็แม่
ถ้าจะพูดเรื่องชนชั้น ก็ไม่ต้องเลยนะคะ มันเอาแล้ว
แต่คนอื่นเขาไม่ได้คิดแบบแก
วิวไม่แคร์ความคิดของคนอื่นค่ะ ชีวิตของวิว วิวเลือกเอง
อวดดี แต่ไม่รักดี
คุณทำให้ฉันอยากตกเป็นเหยื่อ
ผู้หญิง perfect อย่างคุณเนี่ย คงมีนักล่าจ้องกันทั้งประเทศแล้วมั้งครับ
รวมถึงตัวคุณด้วยไหมคะ
ผมล่าหนักครับ ล่าแรง
แต่ถ้าฉันอยากล่าคุณบ้าง ฉันต้องใช้เหยื่ออะไรมาล่อคุณล่ะคะ
เรื่องอะไรผมจะยอมบอกจุดอ่อนให้คุณรู้แล้วครับ
คุณนี่รู้ทันฉันอีกแล้วนะคะ
ฉันจะทำให้มันสนุกให้ดู
ผมคิดว่าผมไปเจอความรักมาครับแม่
เขาเป็นใคร ถ้ามันเป็นสิ่งที่คุณรอมานาน ฉันจะยกให้ในวันนี้
แม่ครับแม่
สา
ถ้าคุณยังอยากเป็นนักล่า ยังอยากตามล่าความสมบูรณ์แบบ เหยื่ออยู่ตรงหน้าคุณแล้ว
คู่ไลโบเบลสเปรย์ by โดนัทนวัตกรรมใหม่เนื้อโฟมแตกตัว ซึมซาบล้ำลึกกระชับสัดส่วน โทร 1577
เชิญร่วมสนุกตอบคำถามจากละครเงาเสน่หา เพียงตอบคำถามว่า พงศธรกับนิสาพบรักกันที่ประเทศใด พิมพ์ 1 ญี่ปุ่น พิมพ์ 2 เกาหลีใต้ ส่ง SMS คำตอบมาที่ 4747888 หรือทาง Facebook ช่อง 8 ลุ้นรับฟรี ตั๋วเครื่องบินพร้อมแพ็กเกจทัวร์ประเทศเกาหลีใต้กับนักแสดงนำจำนวน 4 รางวัล รางวัลละ 2 ที่นั่ง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ยิ่งตอบถูกมาก ยิ่งมีสิทธิ์มาก
คำว่ารักที่เคยมองว่าแสนงดงามกลับต้องกลายเป็นความเจ็บช้ำด้วยน้ำมือคนที่ไม่คิดฝัน ไม่มีคนที่ดีแสนดี ไม่มีคนที่เคยให้ความผูกพันมีเพียงแค่ฉัน กับชีวิตว่างเปล่า
วันที่ฉัน ทรมานทุกๆนาที เธออยู่กับชีวิตที่ดีชีวิตฉันมีแต่คำว่าเหงา ค่อยๆรวมเป็นความแค้นใจ ค่อยๆกลายเป็นไฟลุกลามแผดเผาอยู่ในใจฉัน ไม่มีวันหายไป
จะนานเพียงไหน แค่จะตามเธอไป เหมือนเงา ดูเธอเจ็บช้ำดูเธอปวดร้าวชีวิตพังทลาย
ให้เธอซาบซึ้งที่วันหนึ่งเคยทำร้ายใคร ให้รู้ว่าสุดท้ายจะไม่มีใครไม่ใช่กรรม
ฉันหนีไปที่ไหน สุดท้ายแล้วกรรมต้องตามทัน